สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยากจะลองคอนเทนต์อะไรนะคะ ก็คือ เรานะคะอยากจะ ทำคอนเทนต์ที่เขาทำกันนะคะ ที่เขาเอาเนี่ยสกุชชี่นะคะ ไปแช่แข็งมาดูว่ามันจะ work หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะคะว่าเขาแช่กี่ชั่วโมง แต่ว่าเราก็จะ แช่แค่1ชั่วโมงค่ะ ไปดู อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนบีบอีกนะคะ นี่คือก่อนแช่นะคะ ก็คือมัน slow มาก มันก็อาจจะไม่ได้ slow อะไรนะ เพราะว่าเราเพิ่งซื้อมา อันนี้35 บาทนะคะ ไปดู ไม่รู้นะคะว่ามันต้องแช่ อันนี้ เดี๋ยวนี้นั่นเรา เห็นเขาแช่ช่องฟิตกันนะคะ นี่ โอ้ยแสง นี่ เขาแช่ช่องฟิตแล้วก็ต้องแช่นะ เดี๋ยวตั้งเวลาก่อน ว่าอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงแอร์ตรงเปล่า โอเค ช่วยจำกันด้วยนะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว เรานะคะ ก็มาจับเวลากันก่อนนะคะ บ๊ายบายเอ้ย เดี๋ยวเราจะจับเวลานะคะ เดี๋ยว1ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ